โอเคนะผมกราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะผม ART com นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า OtherworldLegends นะครับผมกราบสวัสดีนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้เจอกันมานานกับสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็บอกเลยว่าทำไมถึง ไม่ได้อัดคลิปเกมนี้เลยครับพี่ บอกตรงครับคือลืมครับลืมนะครับ นะครับอะไรนานๆก็ลืมเข้านะครับแค่จำชื่อเพื่อนก็คือลืมหมดแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับสมองเริ่มไม่ดีแล้วนะครับผมมา วันนี้พูดถึงอะไรมาพูดถึงเกี่ยวกับการเล่นออนไลน์สำหรับเจ้าตัวเกม OtherworldLegends นะครับ ก็พยายามที่จะ พูดช้าๆชัดๆนะครับเพื่อที่จะ เวลาท่านผู้ชมฟังเนี่ยจะได้เข้าใจเพราะว่า เคยไปย้อนดูคลิปตัวเองหลายๆรอบแล้วว่า พูดเนี่ยบางคำแม่งผิดเพี้ยนไปนะครับโอเคมาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับผมไปนะครับ โอเคมาพูดถึงนะว่าวันนี้จะมาทำอะไรเนาะก็บอกไปแล้วนะครับว่าจะมาพาท่านผู้ชมไปเล่นโหมดออนไลน์นะครับซึ่งโหมดออนไลน์เนี่ยปัจจุบัน patch เนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะเวอร์ชันอะไรเนี่ย 1.175 นะครับ1.75.75 นะครับ เริ่มพูดไม่ชัดแล้ว 1.17.5 นะครับโอเคก็ได้ทำการที่จะ เปลี่ยนใหม่นะครับจากฝั่งขวาที่เป็นฝั่งตรงนี้นะครับ เห็นไหม เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นฝั่งซ้ายแทนเนาะนะครับ ค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะสำหรับผมนะครับไปนะครับ วิธีการเล่นออนไลน์นะครับก็จะต้องไปอยู่ที่ฝั่งนกฮูกนะครับ ชื่อว่า พันธรักษ์อะไรนะพหุภพนะครับ คูริโต้นะครับก็คุยกับมันเลยนะครับ นะครับเอานกฮูกไม่คุยก็ คุยในการกดตีนะครับ1ครั้ง ตัวเกมมันก็จะบอกว่าคุณอยากเล่นกับนักรบ จากจักรวาลคู่ขนานแบบใด อันดับแรกเป็นแบบในเครื่องก็คือปล่อย hotspot ปล่อย hotspot เหมือนเดิมโซนนะครับสร้างห้องปล่อย hotspot คนสร้างต้องปล่อย hotspot นะครับแล้วก็ให้เพื่อนกดจอยเข้ามาซึ่งวิธีนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมมากๆเพราะว่าไม่ค่อย ping และที่สำคัญเล่นกับเพื่อนได้ง่ายมากๆนะครับผมโอเค อย่างต่อมานะครับ ฟังชัดๆนะอย่างวิธีที่2นะครับเล่นออนไลน์โอ้โหวิธีนี้บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมนะครับ โอเคอันดับแรกคุณต้อง login ตัวเกมให้ login ให้เสร็จนะครับเพื่อที่จะเล่นกับเพื่อนเพราะว่าถ้าไม่ login มันจะเล่นไม่ได้และที่สำคัญ อัปเดตเวอร์ชันให้ล่าสุดด้วยนะครับ ต่อมามันจะมีอยู่3โหมดนะครับให้เราเลือกก็คือมาอธิบายโหมดแรกนะครับ อันนี้แต่ทางขวามันก็เขียนไว้แล้วเนาะว่าทำไงไหม เห็นไหมวิธีเล่นโหมดออนไลน์ใช้การเล่นด่วนเพื่อหาห้องประมาณนี้อธิบายให้ฟังแล้วกันง่ายๆนะครับ เข้าห้องร่วมเข้าร่วมด่านก็เข้าร่วมด่วนก็คือเป็นการที่เราสุ่มหาห้องเล่นนะครับ ก็จะมีเพื่อน ก็จะมีเป็นผู้เล่นอื่นสุ่มเหมือนกันนะครับสร้างห้องเปิดเอาไว้แล้วก็แค่สุ่มเล่นด่วนเข้าไปนะครับ ต่อมาก็คือเป็นพลังอสูรทางขวาอันนี้อาจจะงงๆเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น มันคือพลังที่เอาไว้ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอัพพลังอสูรที่จะไปเล่นแต่ละตานะเพราะว่า ผู้เล่นส่วนมากหลายๆคนนะที่เล่นนานๆแล้วก็จะอัพพลังอสูรไปเล่นซะส่วนมากเพราะว่า ถ้าไม่อัพเลยเนี่ยโอกาสการเล่นมันจะยากนะครับแล้วก็จะเนี่ยกดเลข0แล้วก็เขียนพลังค่าพลังไปว่า คุณต้องการจะเจอเพื่อนร่วมด่านที่มีพลังค่าอสูรเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคกดออกไปนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ที่ทำการที่จะต้องการแล้วแล้วก็กดคำว่า เข้าร่วมด่วนนะครับเพื่อที่จะกดเล่นนั่นเองนะครับก็จะง่ายนะครับ บอกเลยว่าอะไร OtherworldLegends เนี่ยเป็นอะไรที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายกว่า Soul Knight นะครับเพราะว่า Soul Knight มันไม่มีระบบออนไลน์นะครับเราต้อง ไปเล่นโหมด beta หรือไม่ก็เป็น โหมดอย่างอื่นนะครับ ใช้เป็น Zero Tier 1 ใช้โค้ดก็ตามธรรมเนียมก็คือปิงนะครับ โอเคต่อมาอันที่2คือเข้าร่วมด้วยรหัสเชิญก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อนนะครับอันนี้บอกนะ เราให้ทำการเนี่ย ให้เพื่อนน่ะคัดลอกลิงก์มาอันนี้เดี๋ยวอธิบายฟังว่าคือยังไงเนาะครับ ลิงก์ก็จะใส่ข้างบนนี้เห็นไหมว่า เห็นไหมคำว่า กรุณากรอกรหัสเชิญที่ ได้จากผู้สร้างห้องนะครับเมื่อเราทำการใส่โค้ดถูกต้องเรากดค้นหาห้องปุ๊บ มันก็จะขึ้นห้องประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็แตะเข้าไปเลยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ โค้ดประมาณไม่เกิน5ตัวนะครับค่อนข้างที่จะใส่ง่ายนะครับ โอเคจากอันสุดท้ายก็คือสร้างเกมครับตรงนี้ก็คือเป็นให้เพื่อนสร้างห้องนะครับหรือเราจะเล่นกับคนอื่นได้นะครับโอเควิธีการสร้างนะก็จะมีเป็น ไม่ใช่เราติ๊กนะว่า เราจะเล่นประมาณกี่คนนะครับอันนี้เป็น2คน3คน4คนนะครับเราก็จะเลือกมาได้นะครับว่าคุณจะสร้างห้องกี่คนสมมติผมเอา2คนละกันค่าพลังอสูรไปที่0นะครับ โอเคอย่างต่อมาอันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อเวลาคุณสร้างห้องเสร็จเนี่ย มันจะมีคำว่าห้องสาธารณะซึ่งไอ้ตรงนี้จำเป็นมากๆสำหรับบางคนที่ต้องการเล่นกับเพื่อนจริงๆให้ทำการติ๊กเอาออกนะครับเพื่อที่จะป้องกันห้ามให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเล่นจอยกับห้องเรานะครับเพราะว่า ถ้ามันจอยห้องเต็มมันจะเล่นไม่ได้นะครับ และอย่างต่อมาคือห้ามสร้างห้องเกินจำนวนผู้เล่นเรานะครับสมมุติ ผู้เล่นเพื่อนเรามี3คนแต่เราไปสร้าง4คน มันจะเข้าเล่นไม่ได้นะครับมันต้องรออีกคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสร้างห้องแต่ละที่ก็คำนวณถึงผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าคุณจะเอาผู้เล่นกี่คน สมมติผมมีเพื่อนอยู่2ผมก็เล่น2นะครับ ไม่สร้างห้อง3นะครับ ประมาณนั้นนะครับ กดสร้างห้องไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อมาที่อยากจะบอกก็คือให้ ท่านผู้ชมเนี่ย หาคนที่เน็ตดีๆเล่นสักคนหนึ่งครับเพราะว่ามันจะดีมากนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือเป็นเข้าสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมว่าปิงค่อนข้างที่จะต่ำนะประมาณ2หรือ4เพราะว่าเราเป็นคนสร้างห้องอยู่แล้วนะครับ มันก็จะปิงน้อย แต่กับเพื่อนจอยเข้ามาอาจจะปิงประมาณ300 200บ้างนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าส่วนตัวปิงไอ้ที่นี้คือปิงพอรับได้ใน Otherworld เพราะว่ามันเล่นสบายอยู่นะครับ มันไม่เหมือนโซไนท์ที่ว่าปิงแบบ ปิงจัดๆอ่ะมันเล่นไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือสามารถเล่นได้นะครับ ต่อมามาพูดถึงของส่วนยังไงคือลิงก์คือ โค้ชนะครับว่า จะเอาโค้ชจากไหนพี่ครับจะเอาโค้ชจากไหนนี่ครับโค้ชอยู่ทางนี้ครับ เห็นไหมว่าคัดลอกลิงก์เชิญ เมื่อเราคัดลอกเสร็จปุ๊บ เห็นไหม เราก็ เอาไปวางในส่วนของเรื่องของ เอาไปวางส่วนของเรื่องของ message หรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้เพื่อนทำการได้โค้ดเรามานะครับ โค้ดจะไม่บอกนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมนะแต่ว่าส่วนตัวอาจจะยุ่งยากสักเล็กหนึ่งเพราะว่าเราต้องคัดลอกลิงก์เนี่ยอยากให้มันขึ้นเป็นตัวเลขเลยก็ดีนะครับ ก็วอนผู้พัฒนาเกมแก้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นค่าของ ให้เรามาซื้อของเครื่องดื่มนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ตั้งแต่เราจะมาซื้อนะครับ โอเค อันนี้เป็นไอเทมนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับผมก็ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของส่วนตัว P 1P 2P เนี่ย ก็คือเป็นไว้บอกว่าผู้เล่นง่ายๆนะครับ คนสร้างห้องจะเป็น 1P เสมอนะครับ ไม่มีเป็นเลขอื่นเด็ดขาดนะครับ แล้วก็คนที่2คนที่3ก็จะนับไปตามการเข้านะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับผมสำหรับ OtherworldLegends กับการเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับ ใครที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือใครอธิบายได้เข้าใจมากกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้กันได้นะครับผมก็คลิปนี้บายคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม